คุณเคยรู้สึกท้อไหมครับ เวลาทำอะไรซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นสักที พยายามแบบเดิม แก้ปัญหาแบบเดิม ใช้วิธีเดิมๆ แต่กลับคาดหวังว่า คราวนี้มันต้องดีขึ้นแน่ Albert Einstein มีคำพูดหนึ่งที่เรียบง่าย แต่จี้ใจอย่างรุนแรง เขาบอกว่ามีแต่คนบ้าเท่านั้นที่จะทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แต่กลับหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง ฟังแล้วอาจขำ แต่จริงๆ แล้วมันคือบทเตือนใจที่ลึกซึ้ง เราหลายคนติดอยู่ในวังวนของความเคยชิน ไม่กล้าลองสิ่งใหม่เพราะกลัวจะล้ม แต่ในขณะเดียวกัน ก็หวังว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเองโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยน ไอน์สไตน์กำลังบอกว่า ถ้าเรายังคิดแบบเดิม พฤติกรรมแบบเดิม ระบบแบบเดิม ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผลลัพธ์จะเปลี่ยน คุณอยากได้สุขภาพดีขึ้น แต่ยังนอนดึกเหมือนเดิม คุณอยากพัฒนางาน แต่ยังใช้วิธีทำงานแบบที่ไม่ได้ผล คุณอยากมีชีวิตใหม่ แต่ไม่เคยเปลี่ยนอะไรในชีวิตเลย บางครั้ง ปัญหาไม่ใช่เพราะเราไม่พยายาม แต่เป็นเพราะเราพยายามในวิธีเดิมๆ โดยไม่กล้าคิดต่างทำต่าง ถ้าทำอะไรซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ยังไม่ work อาจถึงเวลาที่ต้องหยุด แล้วถามตัวเองว่าฉันกำลังใช้วิธีที่ถูก หรือแค่ทำให้มันเคยชินจำไว้นะครับ ความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันเริ่มจากความกล้าที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ แล้วคุณล่ะ ยังมีเรื่องไหนที่คุณทำซ้ำอยู่ โดยหวังผลลัพธ์ที่ไม่เคยมาถึง